สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้นะคะเรามาทำพิธีส่งมอบรถกับเจ้าปีศาจ แห่งท้องถนนนะคะ ก็คือเจ้า Camaro นี่เองนะคะ แก่ให้กับบอกเลยนะคะว่าหนุ่มน้อยมหัศจรรย์นะคะ ที่สามารถสร้างตัวเองได้นะคะ จนมามีวันนี้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาพบกับท่านเจ้าของกันค่ะ ก่อนที่จะมาพบกับท่านเจ้าของขออนุญาต น้องมอสสตาร์ทรถหน่อยค่ะ ไม่ไปอยู่ข้างหลังเลยนะคะ สตาร์ทรถเลยค่ะ ขอเบิ้ลหน่อย โอ้โห แรงใช้ได้เลยนี่เลยค่ะนะคะ เชิญพบกับน้องมอสค่ะ สวัสดีค่ะน้องมอสนะคะ นี่เลยนะคะ น้องมอสที่เอ๋บอกว่าหนุ่มน้อยมหัศจรรย์ ดับเครื่องก่อนเลย เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะมาถามกันนะคะ สัมภาษณ์น้องมอสนะคะ เพื่อเป็นพลังบวกให้กับหลายๆคนนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเขาก็อยากจะมีอนาคตที่ดี อยากจะมีบ้าน มีรถนะคะ ทีนี้บางคนก็บอกว่าแล้วเมื่อไหร่เขาจะมีวันนี้เรามาขออนุญาตสัมภาษณ์น้องมอสกันนะคะ เพื่อเป็นพลังให้กับหลายๆคนนะคะ
ได้ครับ ได้ครับพี่ครับ
น้องมอสติดตามพี่เอ๋มานานแค่ไหนละ
จริงๆ ผมเห็นรถคันแรก ของพี่เอเนี่ยคือจาก Camaro เลยใช่ครับผมอ่ะเป็นคนชอบ Camaro อยู่แล้วด้วยใช่ครับแล้วก็แบบ ไปหา search คำว่าขาย Camaro ในไทย
ค่ะ
มีศูนย์พี่เอขึ้นมาเป็น top feed ของเฟซเลยใช่ครับก็ประมาณ3-4ปีที่แล้ว
อ๋อ ค่ะ อ๋อ30 ปีแล้วแล้วตอนนั้นเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
น้องมอสมีแล้วหรือยังเมื่อ 30 ปียังเหรอ
ยังครับตอนนั้นยังครับ ตอนนั้นยังเขาเรียกว่ายังทำงานเป็นพนักงานประจำอยู่ครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วทุกวันนี้น้องมอสทำอะไรอะคะ
ผมเคยไปเรียนคอร์สแล้วเขาบอกว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จ ในชีวิตได้เนี่ยมันไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยการทำงานประจำ ครับเขาก็เลยแนะนำให้ไปทำธุรกิจของตัวเองหรืออะไรที่มันเป็นของตัวเองที่เราใช้แรงทำงานไม่ใช่
อืม
ใช้เวลาทำงานอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อ๋อค่ะนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยยุคนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าวัยรุ่นสร้างตัวเนี่ยสร้างตัวได้เร็วจริงๆถ้ามาถูกจุดนะคะเพราะว่าสื่อ
ถูกที่ถูกเวลาถึงใช่ครับใช่ครับ
ถูกที่ถูกเวลานะคะเพราะว่า ยุคนี้เป็นยุคของสื่อออนไลน์ที่แข็งแรง
ใช่ครับผม
และก็ไปได้ไวด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องมีจุดยืนนะถ้าใครคิดที่จะออกมาทำเนี่ยก็คือ1คุณก็ต้องมั่นใจในตัวเองพอสมควรมั่นใจในความสามารถนะคะพอสมควรนะคะก็แล้วน้องมอสกี่ปีคะทำธุรกิจอะไรอย่างนี้เนี่ย
ใช่ครับ ครับ จริงๆ ตอนนี้ผมทำแบรนด์สินค้าของตัวเอง
อ๋อ
ใช่ครับเป็นแบรนด์สินค้าของตัวเองแล้วก็ในวงการเพื่อนเนี่ยแต่ละคนก็มีแบรนด์ของตัวเองแล้วก็
ค่ะ
จริงๆเรามีเพื่อนที่เป็น back ที่เป็นโรงงานผลิตสินค้าด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยว่ามันเป็นโอกาสที่เราได้สร้างอาชีพได้สร้างธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็ทำแบรนด์ของตัวเอง
ค่ะ แบรนด์ชื่ออะไรคะ
จริงๆผมชื่อตามชื่อผมเลยครับเป็นแบรนด์ชื่อรามอสครับเป็นตัวโคลาแก้แฮงครับ
อ๋อ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
รามอสจริงๆเป็นภาษาไทยเลยครับรอเรือสระอามอม้าออ่างสอเสือ
รามอส
รามอสใช่ครับเป็นตัวโคลาแก้แฮง
อ๋อฮะ อ่าฮะ
เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับดื่มแล้วช่วยแก้แฮงไม่ปวดหัวใช่ครับ
โอ้ ยมันเหมาะกับพี่มากเลยอ่ะแก้แค้น
ที่ผมทำเพราะว่ามันเหมาะกับตัวเองด้วยครับใช่ครับสนองนี้ตัวเองครับเป็นคนชอบกินเหล้าชอบเที่ยวปาร์ตี้แล้ว
อ๋อ อ่าฮะ
มันมีหลายคนที่แบบเที่ยวแล้วปวดหัวตื่นแล้วมาไม่อยากทำงานอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็มาแก้ปัญหาตรงนั้นเลย
อืม แล้วเราเปิดมานานหรือยังคะ
จริงๆแบรนด์นี้เปิดได้มา1 ปี
1 ปีแล้วทำอย่างอื่นควบคู่ด้วยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ ก็อย่างที่บอกครับมีเพื่อนทำโรงงานผลิตเราก็ช่วย
ช่วยกัน
ดูแลเรื่องโรงงานด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ครับใช่ครับ
มีหุ้นส่วนมีอะไรกันด้วยอย่าลืมนะคะใครที่ชอบดื่มนะคะกลัวไปทำงานไม่ได้นะคะฝากไว้เลยค่ะนะคะผลิตภัณฑ์นะคะแก้แฮงค์นะคะยี่ห้อรามอสนะคะเข้าไปติดตามกันได้เลยค่ะมีทั้ง
รามอส ใช่ครับ ใช่ครับมีทุกช่องทางเลยครับทั้ง TikTok แล้วก็ เพจ Facebook IG ครับก็คือพิมพ์รามอสโคล่าครับขึ้นเลยครับใครที่ดื่มหนักแล้วก็ต้องไปทำงานต่อฝากไว้ด้วยครับ
อ่าฮะ ค่ะ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่เอ๋ต้องอุดหนุนแล้วล่ะ
ได้เลยครับพี่ครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวอันนี้พี่ถามน้องมอสก่อนว่าปกติเนี่ยมีทุนต้นทุนชีวิตเรามีไหม
จริงๆในกลุ่ม
ก่อนที่จะมามีวันเนี้ย
ไม่มีครับจริงๆเราเป็นเด็กบ้านนอกด้วยซ้ำผมเป็นเด็กมาจากลำปาง
อ๋อ
เพื่อนที่มาเป็นเจ้าของโรงงานอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นเด็กมาจากลำปางเด็กมาจากศรีสะเกษจากเด็กที่ต้องกู้กยศเรียนนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับเราเป็นเด็กที่แบบมาจากการกู้กยศเรียนแต่ว่า
อ่าฮะ
บังเอิญเรามาเจอพันธมิตรที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีแล้วผู้ใหญ่ที่ดีที่เขาแนะนำให้เราไปแนวทางทำธุรกิจ
อ๋อ เยี่ยม
ก็เลยได้มาในเส้นทางนี้กัน
เยี่ยมมาก
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้นะคะก็คือน้องมอสเนี่ยเห็น Camaro ตั้งแต่แรก 3-4 ปีที่แล้วแล้วก็เขาเรียกว่าตั้งเป็นพลังบวกไว้หรือเปล่า
จริงๆรักตั้งแต่หนัง Transformer ภาคแรกเลยตั้งแต่รุ่นนั้นเลยครับจนมาติดตามมาตลอดว่าโอ้วันหนึ่งแบบ
โอ้โห
ขอเป็นเจ้าของละกัน
ค่ะค่ะนะคะ
อะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
สำหรับ Camaro คันนี้นะคะก็ต้องพูดก่อนนะคะว่าเป็นรถในโครงการ Win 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 รถคันเก่าแลกรถคันใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นโครงการที่เอกการันตีนะคะคืออันเนี้ยต้องพูดก่อนนะคะว่ารถคันนี้เป็นรถที่พี่เนี่ย เป็นรถปี 19 นะแต่วิ่งแค่ 5,000 กว่าโลแล้วรถสภาพเหมือนใหม่นะคะเหมือนใหม่มากนะคะแล้วก็อันนี้เป็นรถที่ลูกค้าพี่เอ๋เนี่ยที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาเอามาฝากขาย
อืม ครับ อืม
นะคะคือคอนเซ็ปต์พี่เอ๋เนี่ยมันจะมี2แบบในการซื้อนะคะคือซื้อเลยรถเนี่ยถ้ามาเนี่ยแล้วรถสวยซื้อเลยก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่ว่าได้ราคาดีกว่าท้องตลาดแน่นอน
ครับ
นะคะถ้าลูกค้าทั่วไปได้ราคาดีกว่าท้องตลาดแต่ถ้าเป็นลูกค้า AEY นะคะก็ได้เพิ่มขึ้นนะคะอันนี้คือ step แรกนะคะคือ
ครับ
step ของการ ซื้อเลยนะคะ step ที่2นะคะถ้าไม่พอใจราคาซื้ออยากได้ราคามากขึ้นก็ฝากขาย
อืม
นะคะราคาที่ฝากขายขึ้นอยู่กับรถนะคะคือฝากขายยังไงยังไงก็ได้มากกว่าปกติสักประมาณถ้าเป็นพวกรถนำเข้านะคะก็จะได้มากกว่าปกติสักประมาณ100,000 ถึง 500,000 บาทเลยนะคะกรณีฝากขายเหตุผลที่ฝากขายได้มากกว่าเพราะว่าพี่เอ๋ไม่ต้องลงทุน
อืมครับ ครับ
นึกออกไหม
อืมอืมอืม
นะคะเราไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยนะคะเราก็จะให้มากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากจะใช้เลยนะคะก็สามารถที่จะเช็คราคาข้างนอกมาก่อนได้แล้วถ้าเป็นลูกค้าที่ออกรถจาก AEY มั่นใจค่ะได้ราคาดีกว่าที่อื่นแน่นอนได้เพิ่มขึ้นอีก
อืม
step หนึ่ง
แปลว่าถ้าวันหนึ่งผมซื้อ Camaro คันนี้ไปแล้วผมวันหนึ่งอยากจะขยับไปซื้อเฟอร์รี่ผมสามารถ
มาเลย
ก็มาซื้อที่นี่แล้วก็ขายต่อที่นี่ได้เลยโอ้โหบริการดีมากครับทุกคน
ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นกรณีแลกรถก็ยิ่งได้ราคาดี
อืม
ต่อให้ซื้อรถที่ไหนมาก็ตามถ้าสมมุติว่าท่านมีรถเก่าเอารถคันเก่านะคะมาแลกรถคันใหม่ไม่ว่าจะเป็นรถมือสองหรือว่ารถป้ายแดงได้ราคาดีๆแน่นอนนะคะแต่ว่าต้องมีหมายเหตุรถต้องสวยจริง
อืม อืม
นะคะคือ1นะคะรถต้องไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะอันดับแรกเลยนะคะ2รถเนี่ย จะต้องแบบว่าตรวจสอบได้นะคะก็คือจะต้องแบบคือชัดเจน
ครับ
ไม่มีกับไมค์นะคะต้องไม่มีกับไมค์ด้วยนะคะมีแบบไหนขายแบบนั้นนะคะรถสวยคันนี้
อืม แต่ต้องบอกว่ารถกริบมากครับกริบกริบกริบมากครับ
กิฟมากเลย อ่ะขึ้นไปดูข้างในหน่อยสิพาท่านผู้ชมหน่อยแล้วเดี๋ยวเราอยากจะให้น้องมอสเนี่ยฝากคติฝากพลังบวกให้กับเพื่อนๆด้วยเนาะ
อ่าได้เลยครับผม โอ้ได้เลยครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะเป็นตัว SS ตัวท็อปนะคะเป็นเครื่อง 6,200 ซีซีนะคะ
ตัวนี้ลองท็อปเลยนะครับนี่
พวงเป็นตัวท็อปค่ะเป็นพวงมาลัยขวา
อืม
นะคะที่ตอนนี้ไม่มีแล้วป้ายแดงไม่มีแล้ว
อืม
คันนี้ที่มันเป็นพวงมาลัยขวาเพราะว่าเรานำเข้ามาจากออสเตรเลีย
เห็นบอกว่าตัวนี้เป็น1 ใน 10คันของโลกไหมครับ
1 ใน 10 คันของโลกไม่น่าใช่นะคะ
อืมอืม
ถ้าในเมืองไทยน่าจะมีอยู่ประมาณสัก พี่ว่าต้องมี10 กว่าคันเพราะ AEY จำหน่ายไปก็ประมาณน่าจะ7
อ๋อ
คัน
อ๋อ
นะคะ AEY จำหน่ายไป7 คัน7
ปาร์ตอยู่ที่นี่หมดเลยเหรอครับ
ก็เกือบมั้ง <laughs>
เกินไปจริงๆครับที่นี่เกินไปจริง
ค่ะนะคะแล้ววันนี้มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างสนุกสนานเลยมากับแก๊งเพื่อน
ๆปาร์ต ต้องบอกว่าพี่เอแบบต้อนรับดีมากครับ
อ่ะฮะมีอะไรบ้าง
เราพูดออกกล้องได้ไหมเนี่ย
ได้
<laughs> มาถึงปุ๊บพี่เอถามแบบกินเบียร์ไหมครับ <laughs> มีทั้งเบียร์มีอาหารมีของกินดูแลเต็มที่ต้องบอกว่า
<laughs>
service ดีมากๆครับสำหรับศูนย์บริการพี่เอ
และอาหารพี่เอทำเองด้วยนะ
อร่อยมากครับทุกคน
อ่ะฮะ
แล้ว
อร่อยไหม
ใช่อร่อยมากครับต้องบอกว่าอร่อยกับซอสด้วย
อือฮึ นะคะซอสคุณเอ๋ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ซอสคุณเอแบบอร่อยอร่อยจริงได้มาสัมผัสวันนี้อร่อยจริงครับแล้วก็ดูแลดีด้วยครับพี่ๆพนักงานทุกคนก็นี่แบบดูแลดีมากๆครับ
ค่ะนะคะ น่ารักนะคะก็เนี่ยกลิ่นใหม่เหมือนแบบขึ้นไปนั่งเนี่ยเหมือ
ดูแลดีมากๆครับ เหมือนซื้อรถ
นกลิ่นเปิดซิงอะไปดมสิกลิ่นเปิดซิงเป็นไง
โอ้โห
<laughs>
เปิดซิง
จำไม่ได้แล้วใช่ไหม
ผมจำไม่ได้แล้วเปิดเสียงตั้งแต่ตอนไหน โอ้แต่สวยมากครับรถแบบรถกริบมากสวยมากๆครับ
สวย ค่ะ คันนี้เครื่อง V8 นะ เครื่อง NA เสียงลั่นมากนะคะ เครื่อง NA นะคะ
ลั่นลั่นมากจริงๆ
ลั่นจริงนะคะ แล้วก็สวยงาม แล้วก็หมดแล้วไม่มีพวงมาลัยขวาผลิตแล้วนะคะ เพราะว่าโรงงานเชฟที่ออสเตรเลียเขาปิดโรงงานไปแล้วนะคะ มันก็เลยไม่มีพวงมาลัยขวาแล้วนั่นเองนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นรถที่ไม่เห็นแก่ตัวข้างหลังนั่งได้ด้วยนั่งข้างหลังนั่งได้ด้วยค่ะ
นั่งได้สี่คน
ดู
ใช่ muscle car ของแท้ครับทุกคน
ค่ะ 450 แรงม้า 0 ถึง 100 ภายในเวลาเพียงอยู่ที่ 4 วินาที
โอ้
อ่ะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลั่นกันครับ
ไปลั่นกันใช่ไหม
เราจะขับจากรามอินทราไปขอนแก่นกันนะครับทุกคนพรุ่งนี้
อ่าฮะ <laughs> ภูมิใจไหมน้องมอสที่มีวันนี้
ดีใจมากนะครับต้องบอกว่าดีใจดีใจที่สานฝันตัวเองได้แล้วก็ดีใจที่แบบมีเพื่อนน้องที่แบบ
อ่าฮะ ค่ะ
เขาเรียกว่า mindset เดียวกัน
อ่าฮะ
พากันเติบโตอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องบอกว่า
ใช่
ดีใจที่มีเพื่อนที่ดีด้วยครับ
แล้ววันนี้คือกลับกลายเป็นว่าวันนี้มารับรถแต่สร้างพลังบวกให้กับตัวเองเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
เพราะไปดู
พอไปดูคันนี้ครับทุกคน
<laughs> ไปดูป้าดู
โอ
ไปดูเฟอร์รารี่ค่ะ
้ ความใฝ่ฝันของผู้ชายทุกคนคือการขับรถสปอร์ต
อ่าฮะ ใช่
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือต่อไปในอนาคตใช่ไหม
ใช่ครับ
ชมนิดนึงค่ะนะคะ ก็คือมาแล้วน้องเขาก็สร้างพลังให้กับตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้น้องมอสพอจะบอกเพื่อนๆให้แรงบันดาลใจเพื่อนๆหน่อยค่ะ ในการที่ว่าให้ลุกขึ้นสู้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่า
มาเรามาลดเราเองกันเถอะ <laughs>
อ่ะคันนี้ดีกว่าเนาะ เพราะจริงๆผมว่าการแบบการเดินทางของชีวิตมันเราไม่สามารถให้คนอื่นมากำหนดได้ครับ ถ้าบางทีเรายังคิดว่าเรายังอยากจะหาเช้ากินค่ำเพื่อหาเงินกินไปวันๆเนี่ย กับอีกคนหนึ่งที่เขาพยายามดิ้นรนทุกอย่างเพื่อหาความสำเร็จของตัวเองอ่ะมันใช้เวลาเท่ากันครับ
อือฮึ
เหนื่อย10 ปีใช้เวลาเท่ากันแต่ความสำเร็จต่างกัน
ค่ะ
แค่ต่างวิธีการ
ค่ะ
คนหนึ่งเขาทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อวิ่งหาความสำเร็จแต่บางคนทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อรับเงินเดือนแล้วก็ค่าคอมแต่ละเดือนไป
ค่ะ
ถ้าผมว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเราอาจจะต้องออกจาก safe zone ของตัวเองเพื่อวิ่งหาแนวทางชีวิตแล้วก็ ความฝันของตัวเองเราถึงจะประสบความสำเร็จได้จริงๆ
ค่ะ เอาละค่ะฝากด้วยนะคะลองเข้าไปติดตามนะคะกับคุณมอสนะคะหนุ่มน้อยสู้ชีวิตหนุ่มน้อยมหัศจรรย์สู้ชีวิตที่
ครับผม
ผันตัวเองขึ้นมามีวันนี้ภายในระยะเวลาประมาณเท่าไหร่2 ปี
ประมาณ3 ปีครับได้3 4ใช่ครับ 3 ปี4 ปี
3 ปีนะคะเก่งมากนะคะต้องบอกเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับนิดนึงนะคะก็
ได้ครับ
อันนี้ให้เป็นพลังบวกกับทุกคนก็คืออย่างที่เอพูดไปนะคะว่าใครที่ติดตามเอเนี่ยหลายคนมากนะคะที่แบบว่า ลูกค้าเอหลายคนเอาว่า 60-70% ดีกว่านะคะที่ติดตามชมรถนำเข้าหรูแล้วสร้างเป็นพลังบวกให้กับตัวเองไว้แล้วก็ผ่านไปไม่นานเขาก็บอกว่าบางคนเนี่ยบอกว่าไม่คิดว่าจะซื้อรถพี่ได้แต่เขาก็ทำได้
ครับ
เยอะมากนะคะ 60-70% เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าดูถูกตัวเองนะคะทุกคนนะคะใครที่กำลังดูอยู่แล้วก็บอกว่าชาตินี้ไม่รู้จะมีปัญญา ได้ขับไหมอย่าดูถูกตัวเองนะคะขอให้ลงมือทำนะคะต่อสู้ๆนะคะแล้วสักวันหนึ่งรถนำเข้าหรูมันจะต้องเป็นของคุณนะคะอย่างเช่นนี่เลยค่ะน้องมอสนะคะหนุ่มน้อยสู้ชีวิตอีกหนึ่งตัวอย่างบุคคลตัวอย่างที่ดี
ครับ ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะเอาละค่ะขออนุญาตยินดีต้อนรับเนาะ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะน้องมอสนะคะเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import นะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงเฮง
ขอบคุณมากครับพี่เอครับเช่นเดียวกันครับพี่เอ
รวยรวยปังปังธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะก็ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็น ต้องขอบคุณน้องมอสเนาะที่แบบว่ามาสร้างพลังบวกให้กับหลายๆคนนะคะแล้วก็ท่านใดสนใจก็ต้องพูดเลยว่าน้องมอสพอจะบอกเพื่อนๆได้ไหมว่ารถโครงการวินวินวินพี่เอ๋เนี่ยเป็นยังไงบ้างสวยไหม
โอ้ต้องบอกว่าคือจริงๆอ่ะการที่
อ๋อแล้วโอนเงินจองโดยที่ไม่เห็นรถด้วยเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี้เอง
ใช่ครับมาเห็นพร้อมกันกับเพื่อนๆเมื่อกี้แบบทุกคนแบบโอ้ตัวจริงสวยมาก
พี่เอ๋ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่เอด้วยพี่เอด้วยแล้วก็รถด้วยนะครับทุกคนต้องบอกว่ารถที่หายากๆในไทยนะครับศูนย์พี่เอมีให้ดูนะครับทุกคน
ชะงักเลยอ่ะเมื่อกี้ถามว่าพี่เอ๋ใช่ไหมชะงักเลยพูดไปไม่ถูก <laughs> อ่าฮะ
ใช่ใช่จริงๆครับก็คืออย่างต้องบอกว่ารถที่นี่พี่เอต้องบอกว่าคัดมาอย่างดีครับรถสภาพดีแล้วก็บริการดีนะฮะแล้วก็รถที่หายากๆ Camaro เนี่ยถ้าลองไป search ดูนะครับแทบจะไม่มีที่ไหนได้ขายแทบจะหาไม่ได้เลยนอกจาก
ในไทยมีไม่กี่คัน
ใช่ครับนอกจากแบบเจ้าของจะปล่อยเองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นศูนย์บริการเรื่องของรถหรูต้องพี่เออย่างเดียวครับต้องพี่เออย่างเดียวจริงๆครับทุกคน
อ่าฮะ ขอบคุณมากขอบคุณมากที่เชื่อใจนะคะขอบคุณจริงๆค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพาน้องมอสไปดื่มน้ำเหลืองต่อนะคะ
ได้ครับ ครับพี่เอ ครับ ใช่ครับตาเยิ้มแล้วเนี่ยพี่เอดูแลดีมาก
เก๊กฮวย เก๊กฮวยเก๊กฮวยไปกินเก๊กฮวยต่อ
โอเคครับ
เอาละค่ะเราลากันเพื่อนๆก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณน้องมอสค่ะ
ขอบคุณพี่เอครับเจอกันครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวก่อนจบให้ช่างกล้องพาชมรถด้วยเนาะว่ามีรถอะไรดูเฟอร์รารี่หน่อยก็ได้นะดูเสร็จคันนี้เสร็จก็ดูเฟอร์รารี่หน่อยเอาละค่ะขอบคุณมาก จ้าไหนเพื่อนๆ TikTok ใครมาบ้างไหนใครมาบ้างคะ ขอบคุณค่ะสวยมากคุณอะไรเนี่ย คุณ พายแอปเปิล แพนกล้องไปทางขวาขอดูรถหน่อยค่ะ ค่ะคุณพายแอปเปิลบอกแพนกล้องค่ะ รับหนึ่งคันกำลังพิมพ์ใครเอ่ย ยินดีด้วยครับผมคุณพาคินนะคะ คุณเอกกี้ช็อปซื้อรถกับพี่เอไม่มีผิดหวังขอบคุณมากค่ะ รอเลยครับคุณแบ๊กร้านรถคุณเอคุณภาพดีทุกคนขอบคุณค่ะคุณเอมขอบ ชอบคุณเอารมณ์ดีมากค่ะ เอ๋เป็นคนตลกค่ะ คุณแม็กซ์สวัสดีค่ะ คุณแชมป์เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับคุณพี่เอ๋และครอบครัว AEY คุณชาปาทานขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมาเม้นเต็มเลยเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอบใครไม่ครบเดี๋ยวว่ากันนะคะ คุณนักบอกอีกไม่นานได้เจอกันแน่นอนยินดีค่ะ ผมเองครับ สวัสดีครับ คุณเอกขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ลากันก่อนนะ
I move at the speed of light, and this is something I wouldn't dare to think I would be doing. And you go round and round and round, keep.